แสงจ้าที่เกิดขึ้นหลังจากทำ RelexSMILE แล้วก็พวกเลสิกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากม่านตาตอนกลางคืนที่ขยายเยอะของเรา ซึ่งแต่ละคนนั้นน่ะจะมีขนาดของม่านตาที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาตรวจดูค่ะว่าม่านตากลางคืนเรานั้นมันโตจนกระทั่งทำให้มีความเสี่ยงเรื่องของแสงจ้าหรือเปล่า นอกเหนือจากเรื่องความโตของขนาดม่านตาตอนกลางคืนแล้วก็จะยังมีเรื่องของค่าสายตาที่เยอะ ถ้าค่าสายตาเยอะมากๆเลยนะคะ โอกาสที่จะเกิดแสงจ้าหลังทำก็จะเพิ่มขึ้น ถ้ามีสายตาเอียงเยอะก็จะเพิ่มโอกาสด้วย นอกเหนือจากนั้นก็มีภาวะตาแห้ง แล้วจะทำอย่างไรเราที่จะ ลดโอกาสของการเกิดแสงจ้าในเวลากลางคืนนะคะ วิธี RelexSMILE ค่ะ เชื่อว่าลดความเสี่ยงของการเกิดแสงจ้ากลางคืน ลงเมื่อเทียบกับวิธีการอื่น เพราะฉะนั้นในคนที่มีความเสี่ยงแสงจ้า ถ้าเราประเมินแล้วรู้สึกว่าเราไหวแล้วเราอยากทำหมอตุลก็เลยมักจะแนะนำวิธี RelexSMILE ให้นั่นเองค่ะ